มีประเด็นเมื่อวานที่บ้านหนองจานที่นักข่าวธนวงศ์โสภาไปลงพื้นที่อีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้นำเสนอไปในคุยนอกจอ ในเรื่องเล่าเช้านี้ ก็คือมีหญิงคนหนึ่ง ในกลุ่มชาวบ้านที่มารวมตัวกันคนไทยเนี่ย มาทำตัวแปลกๆก็เลยมีคนไปแจ้งทหารเพราะเกรงว่าจะเป็นสายลับกัมพูชานี่คืออยู่ในกลุ่มนี่แหละดูทำตัวลับๆล่อๆตำรวจก็เลยเชิญเจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวบุคคลนี้มาสอบถามข้อมูล ก่อนที่ทหารกับตำรวจโรงพักโคกสูงจะเชิญตัวไปพูดคุยนานกว่าสามชั่วโมง กระทั่งได้ข้อสรุปว่า
ไม่ใช่สายลับเขมรแต่อย่างใดนะคะ
คือระแวงแล้วตอนนี้ เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเธออายุสี่สิบปีสี่ปีชื่อดารา ภูมิลำเนาเดิมเนี่ยอยู่ที่พัตบองกัมพูชาแต่
อพยพมาอยู่กับญาติที่บ้านโคกเพกอำเภอตาพระยาสระแก้วตั้งแต่ปี สองห้าสามศูนย์ สมัยเขมรแดง
เอา ก็เป็นเขมรเนี่ย แต่ การมาชุมนุมครั้งนี้ของเธอ
เธอต้องการจะแสดงออกถึงความรักประเทศไทยที่เธอเข้ามาอาศัยอยู่และเข้ามาทำมาหากินค่ะ
อืม
ต้องการจะมาช่วยแปลภาษาเขมรนะคะ
อ๋อ
ว่าอย่ามาเนรคุณประเทศไทยมาอาศัยผืนแผ่นดินไทยเขาอยู่เนี่ยบริเวณบ้านหนองจาน
โดยมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะ
แล้วเธอมาเป็นล่ามให้กับเสเบิร์ตด้วยพลตรีวันชนะสวัสดีอะค่ะ
มีอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นำเข้าร่วมแนะนำให้รู้จักและทำหน้าที่เป็นล่ามแปลในวันนั้น
แล้วตรวจโทรศัพท์มือถือของเธอแล้วไม่พบว่ามีการติดต่อหรือส่งข้อมูลให้ฝ่ายกัมพูชาแต่อย่างใด
หลังจากยืนยันว่าเธอไม่ใช่สายลับเขมรนะ เจ้าตัวก็เปิดใจยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่สายลับเขมร เพียงแต่อยากจะมาสื่อสารว่าตั้งแต่เธออพยพมา
เห็นข้อมูลและความจริงต่างๆมาโดยตลอดว่าพื้นที่ที่มีประเด็นกันนั้นเป็นที่ดินของประเทศไทย
อันนี้คือพยาน ขอยืนยันว่ารักประเทศไทยล้านเปอร์เซ็นต์ การมาทั้งนี้ที่บ้านหนองจันอยากจะมาสะท้อนความจริงให้ฝั่งเขมรได้รู้ และอยากจะสื่อสารว่าที่ดินที่มีประเด็นนั้นเขมรเป็นคนมายึดที่ของคนไทยไป และจากนั้นเธอก็แฉ กำนันลีหรืออีกคนชื่อโตสริน และเจรัต ภรรยาคนไทยสองคนผัวเมีย เป็นคนยึดที่คนไทย เพื่อให้เป็นผู้มีอิทธิพลในหนองจานเหรอ การซื้อขายที่ดิน ไม่ใช่ว่าฝั่งเขมรจะออกโฉนดได้หมด แต่มีการลักลอบซื้อกัน แล้วเอาที่ดินไปขายคนจีน หวังว่าจะทำที่นี่เป็นเมืองคาสิโนคือขยายพื้นที่จากปอยเปตมาที่โซนนี้ เอานี่แฉเลยกลายเป็นว่ากำลังมีการรวบรวมที่ดินอยู่นะ ช่วงท้าย เธอยังสื่อสารเป็นภาษากัมพูชาต้องการจะสื่อไปถึงสองพ่อลูกฮุนเซนฮุมาเนต และชาวบ้านฝั่งกัมพูชาสรุปใจความได้ว่าฮุนเซนฮุมาเนต
ไปจัดการประชาชนของตัวเองที่จ้างมาประท้วงทหารไทยมารื้อลวดหนามเนี่ยอย่าเอามวลชนลูกเล็กเด็กแดงมาเป็นโล่มนุษย์
อืม
เพียงเพราะว่าต้องการจะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ยดูไม่ดี ส่วนชาวเขมร อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองอ่ะอย่าเผือก
แล้วเธอบอกจะส่งภาพความจริงจากประเทศไทยให้ชาวกัมพูชาที่อยู่ที่ฝรั่งเศสได้รู้ความจริงที่เกิดขึ้น
อยากจะส่งให้สมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาด้วย
ในฐานะที่หนูอพยพมาตั้งแต่ปี สามสิบ เนาะครอบครัวได้มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่รักประเทศไทยและสิ่งที่เห็นที่ช่องหนองจานเห็นเนี่ยคือเราอยู่ในเหตุการณ์ทุกช่วงเวลาซึ่งตนเองอ่ะก็มีความในใจที่จะมาพูดความจริงเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านหนองจานที่ที่ถูกเขมรจำนวนหนึ่งอ่ะยึดที่ดินของเขาไปอ่ะณตอนเนี้ยเป็นกำนันอยู่กำนันลีอยู่ฝั่งโอไบเจือนผู้มีอิทธิพลทั้งผัวและเมียที่ยึดที่ดินของชาวบ้านทั้งหมดไปไปทำมาหากินโดยเฉพาะส่วนแล้วบางส่วนก็เอาไปขายให้กับคนจีนแล้วก็นำเงินมาเพื่อที่จะมาทำให้ตัวเองเป็นเอ่อเป็นเจ้าแม่อยู่ที่ช่องหนองจานคือเจรัตสองคนเนี่ยสองคนผัวเมียนี่แหละเป็นคนที่ยึดที่ดินและไปขายให้กับชาวบ้านคนเขมรที่เขาไม่รู้เหิมเกริมมากเกินไปยึดที่ดินของคนไทยทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยคือความเป็นจริงถึงแม้ตัวเองจะเป็นเชื้อชาติกัมพูชา แต่ขอพูดตามความเป็นจริงว่าสมัยที่คุณอพยพมาอยู่ที่นี่คุณได้ข้าวได้น้ำจาก กษัตริย์ไทย เป็นคนให้คุณมาพักพิงอยู่ที่นี่แต่ไม่ได้ให้คุณมายึดที่ดินของชาวบ้านที่เขามีโฉนดหรือไม่มีอะไรเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าไปทำกินมาประมาณสี่สิบกว่าปีนะเจตนาคือเรารู้ที่นี่เป็นของประเทศไทยแต่เขาพยายามเอาแมคโครไปทำลายหลักเขตกำนันลีนี่แหละฝากถึงนายกคุณแซนกับท่านคุณมาแนทแล้วนะคะให้ช่วยจัดการเรื่องคนของเขาเองไม่ต้องเอาเด็กเล็กเด็กแดงอ่ะเพื่อมาเป็นแบบว่าทำให้ประเทศไทยเราเสื่อมเสียนะเรารับไม่ได้ถ้าคุณแน่จริงคุณเป็นผู้ใหญ่จริงปุเจียบุรัตแต่ว่า ประชาชนคนเขมรทั้งหมดที่อยู่มาชุมนุม หนึ่งร้อยคนไม่ใช่คนที่นี่คุณน่ะไม่ใช่ เรากล้าพูดได้เลยมาจากที่อื่นหมดเลยมันจ้างมา เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวบ้านทั้งหมดอะอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่าเสือกเลยมึงต่อยกลับไปเถอะอันไหนที่เป็นของไทยก็คืนให้เขาไป
อันนี้เราตัดเอาเฉพาะที่แปลเป็นไทยแล้วที่จริงพูดภาษาเขมรด้วย
ค่ะ
ชาวบ้านที่ระดมกันมาไม่ใช่คนแถวนี้ฝั่งโน้นน่ะ
อืม จ้างมา
ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่าเผือก
อืม
อย่าเสือกประมาณนั้นน่ะนะ
ค่ะจ้างมา
ใช่ไหม
เป็นคนที่จ้างมา
อันนี้ก็เป็นปากเสียงได้ทีทีเดียว แต่มันก็มีความระแวดระวังหรือระแวงอ่ะ
ค่ะ
ในการชุมนุมของมวลชนเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชม แนวหน้าที่มีการวางเหล็กกั้นเอาไว้นี่ก็มารวมตัวกันตะโกนขับไล่ชาวกัมพูชาแล้วก็มีลานไลฟ์ไปด้วยใช่ไหม ระหว่างไลฟ์เนี่ยมีชายเสื้อแดงรายหนึ่งลักษณะคล้ายคนเขมร
ถือโทรศัพท์เข้ามาไลฟ์อยู่บริเวณหน้าแนว
นี่ ทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นคนเขมรแฝงตัวเข้ามาสืบข้อมูลแล้วชี้เป้า นั่นเบอร์หน้า ต่อมาตำรวจที่มาดูแลความเรียบร้อยก็เข้าไปตรวจสอบขอดูบัตรประจำประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก ตกลงเป็นคนไทยชื่อนพรัตน์ ชาวตำบลโคกสูงโคกสูงสระแก้วนี่แหละ แล้วอ้าวยืนยันได้ไหม ทดสอบร้องเพลงชาติ เจ้าตัวยืนยันว่าเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าตาจะไปเหมือนชาวกัมพูชาเล็กน้อย จุดประสงค์ที่มาก็อยากจะมาทวงคืนแผ่นดินเหมือนกันเนี่ย
ประเทศไทยรวมและเนื้อเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราช ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยนี่รักสงบ ไทยนี่รักสงบ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ประเทศประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ลืม ไม่ไม่ได้ร้องนานแล้ว คนไทยครับจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ เกิดจากแก้วเนี่ยครับ ดูได้เลยครับ ผมตื่นเต้นมือไม้สั่นหมดแล้วออกกล้องเนี่ย สั่นหมดแล้วเนี่ย มันมันตื่นเต้นครับ ใช่ครับ ไม่ไม่ครับสาบานเลยครับสาบานเลยครับผมคนไทยแท้ครับจริงครับ
พูดภาษาได้ไหม
ได้ครับ
พูดภาษากัมพูชาได้ไหม
ได้ครับแต่พูด
กับภาษากัมพูชาแล้วส่งไปบอกเพื่อน
เนี่ยครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้แฝงตัวอะไร
ไม่ครับไม่ครับไม่มีครับไม่มีครับประเทศไทยรวมและเนื้อเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราช ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา
ประชาชนมีใช่ไหม
มีบัตรประชาชนค่ะ
เอ่อคือเนี่ยมันมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
อืม
เออ คือมันไม่ควรจะมีวันนี้จริงๆนะน้อง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ค่ะ
ประเทศประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
อ่ะ อ่ะน้องมากดดันงี้บางทีก็เกรงนะ
เราก็แบบ ชาวบ้านล้อมเลยใช่ไหมคะแล้ว
แล้ว
ไม่ไม่ได้ร้องนานแล้ว
ก็
อันนี้ถ้าใครจะไปรวมตัวกันเนี่ยเอาให้คล่องเลยนะ
คนไทยครับจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ
เอาให้คล่องเลยนะเพลงชาติอ่ะเผื่อเกิดการระแวดระวังขึ้นมา
ดูได้เลยครับ ผมตื่นเต้นมือไม้สั่นหมดแล้วออกกล้องเนี่ย
เอาให้คล่องเลยนะ อันที่ต้องแนะนำเลย ใช่ไหมน้อง
สั่นหมดแล้วเนี่ย
ค่ะแต่บางทีเราไม่ได้ร้องนาน
ก็ไม่ก่อนจะไปเนี่ยเอาให้คล่องเลยไง
ตื่นเต้นครับ ใช่ครับ
อืม
ฮะ
ไม่ไม่ครับสาบานเลยครับสาบานเลยครับผมคนไทยแท้ครับจริงครับ
อืม
คือมันก็เป็นภาพที่จริง
ได้ครับ ได้ครับแต่พูด
อืม
ๆนะ
เนี่ยครับ ไม่ไม่ครับสาบานเลยครับสาบานเลยครับผมคนไทยแท้ครับจริงครับ ได้ครับ ได้ครับแต่พูด
อ้าวพอ